สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมัน วันนี้ใจอยู่กันที่จอดรถบ้านเนาะ แล้ววันนี้ใจก็จะมาแนะนำว่าบางครั้งที่จอดรถบ้านแต่ละที่จอดเนาะมันก็จะมีที่อาบน้ำให้เนาะอันนี้ก็เป็นที่ทิ้งขยะนะแล้วก็ทิ้ง แก้วขวดโหลแก้วที่เราใช้ที่เราดื่มนะพวกเป็นแก้วนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในแล้วด้านในนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำเนาะแต่ว่าเราต้องเสียเงินนะ อันนี้เป็นที่ราคาที่อาบน้ำ ถ้าอาบน้ำก็4 นาทีก็1 ยูโรเนาะแล้วก็จะมีที่ซักผ้า แล้วก็ที่ทำแห้งเนาะเราก็ต้องหยอดเหรียญเข้ามาในนี้ อันนี้เป็นประตูเข้าเนาะ เราก็ต้องหยอดเหรียญก่อน50 เซนเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำ เราเข้ามาด้านในเราก็จะเจอห้องน้ำ อันนี้ก็มีคนเขาซักผ้าไว้แล้วเนาะ นี่ อันนี้ก็เขาซักผ้าไว้เราก็จะซักเหมือนกันแต่รอให้เขาเสร็จก่อนเนาะ อันนี้ก็คือข้างด้านบน ก็เป็นที่หยอดเหรียญเนาะ เพื่อที่จะทำซักแห้งเนาะ ทำแห้ง แล้วด้านล่างก็เป็นที่ซักผ้า เขาให้ใช้แค่50 เซนเนาะ แล้วก็ใส่2 ยูโร แล้วด้านล่างก็เป็นที่อาบน้ำเขาก็จะแยกเป็น บล็อกบล็อกให้เนาะเป็นเครื่องแต่ละห้อง แล้วเข้ามาด้านในก็จะมีห้องน้ำสำหรับผู้ชาย นะ แล้วก็สำหรับผู้หญิง เมื่อกี้นี้แม่บ้านเพิ่งมาทำความสะอาดนะ นี่เขาก็จะมีคนมาทำความสะอาดให้วันละ2 รอบนะ สะอาดมากดู ขอแนะนำเพื่อนๆเลยนะหมู่บ้านนี้ ถ้าใครมาจอดนะ สะอาดมากหมู่บ้านนี้ แล้วก็ที่อาบน้ำเขาก็จะแยกให้อีกห้องนึงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูใจก็จะอาบน้ำนะวันนี้ นี่ห้องอาบน้ำ แล้วเขาก็จะมีห้องอาบให้ต่างหากนี้ก็เป็นห้องอาบเนาะเดี๋ยวเราหยอดเหรียญด้านนอก นี่ก็เป็นเครื่อง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่ เข้าห้องน้ำแล้วก็มีวางสิ่งของที่เรา จะมาอาบน้ำเนาะเตรียมเสื้อผ้าไว้ก็จะสามารถใส่ไว้ตรงนี้เราก็เข้าห้องน้ำได้ด้วยนะตรงนี้ห้องนี้ เพื่อนๆบางคนก็จะสงสัยเนาะว่าอาบน้ำแค่4นาทีเราจะพอกับทันเวลาไหม ทันนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราสามารถ กดตุ่มหยุดน้ำได้เนาะ แล้วตัวนี้เขาก็จะไว้ให้เราปรับน้ำร้อนน้ำเย็นนะ ใจอาบน้ำสระผม เราสระผมได้2รอบอะ ใจเสร็จนะ แต่ถ้าคนไหนที่อาบน้ำนานก็ ไม่แน่ใจเนาะ ต้องใช้เวลาหน่อยนึงเนาะ ต้องทำเวลา เพราะว่ามันให้เวลาแค่4นาทีนะ แต่บางเครื่องที่ใจอาบมาก็จะใช้เวลา5นาทีนะ แต่ที่นี่เขาให้แค่4นาทีนะ ก็คนไหนอาบน้ำช้าหน่อยก็พยายามทำความเร็วหน่อยละกัน แต่สำหรับใจใจว่าพอดี ไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วตรงนี้เขาก็จะโบรชัวร์สำหรับเที่ยวเนาะว่าสถานที่ไหนที่น่าเที่ยวเนาะเขาก็จะมีบอกและก็แผนที่แต่ละ เมืองนะของเมืองที่นี่นะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จ แบตเตอรี่สำหรับจักรยานนะที่ใช้ไฟฟ้านะ เขาก็จะมีที่นี่ แล้วก็มีหนังสือให้อ่าน อันนี้เรา สามารถหยิบไปอ่านได้เลยนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตู้แลกเงินสำหรับที่ว่าใครไม่มีเหรียญ นะ เขาก็จะให้หยอด เอาตังแบงค์หยอด ใจหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีรถบ้านนะคะ ไปจอดได้นะคะ ตรงนี้สะดวกสบายนะ ค่าจอดบริการแค่ 6 ยูโรต่อ 24 ชั่วโมงนะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ